เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เล่นตัวเกม AFK Journey มาเกือบ 2 สัปดาห์กว่าๆแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งหลายๆคนในช่วงนี้นะครับกำลังไต่ด่านกันไปแบบเรื่อยๆ และสายฟรีบางท่านเนี่ยเริ่มติดด่านไปต่อไม่ไหว และในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครที่ผมใช้ในการไต่ stage AFK Journey นะตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนถึง stage ที่ 670 จริงๆ แล้วเราสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ จะมีตัวละครอะไรกันบ้างที่ผมจะเอามาจัด tier list ในการแนะนำใน part นี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัด tier list ตัวละครที่ผมใช้ในการไต่ stage ในรูปแบบของการเป็นสายฟรีสายเติมน้อยกันหน่อยละกันว่า เราใช้ตัวละครอะไรตัวละครไหนที่เราจะสามารถไต่ stage ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมาถึง 670 ซึ่งมีแนวโน้มที่เราจะสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ ขอแค่สลับทีมจัดทีมจะมีตัวละครอะไรอยู่ใน tier เดี๋ยวผมจะมีการขึ้นภาพ tier ให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะว่า ผมจัดตัวละครอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำแต่ละตัวละคร และที่สำคัญครับเราจะพูดถึงในส่วนของตัวละครแสงมืดกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลย อันดับแรกครับสำหรับการไต่ stage นะครับ โดยปกติแล้วนะครับเราจะมีตัวละครในช่วงของการเริ่มต้นอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งในช่วงของการเริ่มต้นครับมันจะมีตัวละครที่เด่นในเรื่องของการ PVP PVE นะครับ แล้วก็การตีบอส ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องเลือกตัวหลักที่จะเป็นตัว damage PVE ของเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะปั้นตัวละครอะไร และแนวโน้มที่เราจะได้ตัวละครเหล่านั้นซ้ำมากน้อยขนาดไหน ในส่วนของตัวละครที่ผมมองว่าจะช่วยให้เราไต่ stage ได้ง่ายในช่วงเริ่มต้นนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2-3 ตัวละครที่ผมมองไว้นะเว้ยทุกคน ซึ่งตัวแรกครับผมยกให้ในส่วนของเซเซีย เซเซียครับเป็นตัวละครที่เราปลดในส่วนของอาวุธประจำตัวเมื่อไหร่ครับตัวละครเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโกง แต่เงื่อนไขของเขาครับคือเขาจะต้องทำการ summon ก่อนนะครับหรือว่าใช้ในส่วนของ ultimate นั่นเอง การใช้ ultimate ครับเขาจะทำการ summon monster นะครับไปโจมตีแนวหลังศัตรูและในกรณีที่เราไปทำการ summon นะศัตรูนะครับจะติดพันธนาการนะครับจะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และเวลาเรา ulti ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถ heal ตัวที่เรา summon ไปได้แล้วต่อได้เลยนะครับอันนี้จะเหมาะกับการเอาไปแบบ stun แนวหลังหรือว่าดึงความสนใจของ monster แนวหลังนะครับเพราะว่า stage ที่เราต้องเจอในระดับสูงเนี่ย monster แถวหลังเนี่ยจะตีค่อนข้างแรงมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตัวเกมแจกเริ่มต้น แล้วก็ถ้าใครโชคดีออกตัวละครเซเซียบ่อยๆครับแนะนำได้เลยครับว่าปั้นไว้ค่อนข้างคุ้มมากๆในการไต่ stage นั่นเองตัวต่อมาครับตัวที่ได้รับความนิยมนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมนั่นคือในส่วนของฟาราเบลสำหรับฟาราเบลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมมากๆครับอยู่ในสายของ Warrior เนาะส่วนตัวน้องนะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ summon เช่นตัวละครเซเซีย แต่ความสามารถของน้องอ่ะจะเด่นได้มากกว่าเซเซียมากๆเลยนะครับยิ่งในการไต่ stage ที่สูงขึ้นไปอีกครับตัวละครน้องเนี่ยเป็นตัวที่โคตรคุ้มมากๆตัวการ summon นะ เนื่องจากน้องอยู่ในสายของพวก Warrior นะครับหรือว่าสายที่มันทำ damage ตรงนี้อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญน้องเป็นประเภทตีไกลนะเว้ย summon แล้วก็ตีไกลคืออยู่ในแนวหลังคือแบบสบายมากๆครับมีการ heal มีสร้าง damage คืออีกหนึ่งตัวละครที่แนะนำเลยแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตนะครับในการไต่ stage หรือว่าไต่ด่านครับตัวน้องครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกหยิบใช้ในทีมทางบ้านเยอะมากๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มองว่าในช่วงเริ่มต้นถ้ามีได้ก็จะดีมากๆครับและอีกหนึ่งตัวละครครับผมที่ผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลยนั่นก็คือในส่วนของเอรอนนะครับเอรอนนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะมีบทบาทหลักๆ หลังจากที่เราทำการปลดอาวุธประจำตัว และบทบาทที่เขาจะเฉิดฉายเป็นพิเศษครับนั่นคือการล้วงแนวหลัง อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปครับว่าในช่วงของการโจมตี stage ที่มันสูงขึ้นเนี่ยแนวหลังจะเป็นตัวที่มีความสามารถในการ heal ทำ damage แรงนะครับเป็นพวกนักธนูอะไรเงี้ยเอรอนครับเมื่อเริ่ม turn มาในกรณีที่คุณปลดอาวุธประจำตัวได้ ความสามารถเขานะครับคือจะสามารถ ulti ได้เลยเว้ยทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมากๆ แล้วก็ไปทำ damage ในส่วนนี้ครับ เป็นสาย rogue หรือว่าสาย assassin นั่นแหละ คือเป็นตัวละครที่จะเก่งก็ต่อเมื่อคุณทำการปลดอาวุธหลักได้นะครับ และจะทำให้คุณสามารถไต่ stage ช่วงหลังได้ง่าย เอาไป PVP ก็ได้ด้วยนะครับผม PVE ก็เก่ง PVP ก็โหด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรคุ้มมากๆครับ ถ้าใครแบบดวงดีออกเขาบ่อยๆนะ ซึ่งในตอนนี้ครับผมก็พยายามสุ่มให้ออกเอรอนนะ แต่ก็ออกยากซะเหลือเกินสำหรับใครที่ออกตัวน้องบ่อยๆครับ แล้วก็สามารถปั้นได้นะ แนะนำเลยว่าปั้นกับว่าเถอะครับคุ้มมากๆใน stage ที่แบบ 500 บวกๆนะตัวนี้คือแบบเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้ใช้นั่นเอง ใน rank S นะครับนี่ก็จะเป็น 3 ตัวละครที่ผมมองว่าเอ้ยเนี่ยจะเป็นตัว DPS ที่จะทำการแบกเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่สามารถหาได้ในช่วงเริ่มต้นนะหรือว่ามีตัวละครเหล่านี้ครับอย่างน้อยครับถ้ามีตัวละครนอกเหนือจากนี้หรือว่าตัวละครที่เพื่อนๆได้บ่อยๆจริงๆเพื่อนๆจะต้องทำการปั้นหนึ่งตัวละครให้เป็น DPS หลักของทีม คือตัวละครที่เพื่อนๆจะเอาไปทุกที่ทุกคอนเทนต์ในการใช้หรือว่าการไต่ด่านนั่นเอง อันนี้คือในส่วนของตัวละครประเภท DPS นะครับอย่างต่อมาครับตัวละครประเภท Support นะครับ Support ในที่นี้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Sub Heal นะครับ buff พลังโจมตีหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม Attack ตีไวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวที่มัน all round ที่ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับได้มาและสามารถใช้งานได้เลยครับ ผมยกให้ในส่วนของ Smokey นะครับ Smokey เป็นตัวที่มันสามารถสร้าง area พื้นที่การ heal ได้อยู่แนวหลังนะ เป็นตัวละคร support ที่ไม่ได้เข้าไป fight นะครับยืนในสนามได้นาน แล้วก็ช่วย buff ให้กับสายโจมตีของเราได้ดีมากๆ คือตัวละครเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการอยู่แนวหลังมากๆเนาะในช่วงแรกคือได้มาคือสามารถใช้งานได้เลย ทั้งการ heal นะครับแล้วก็การ buff พลังโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นการ PVE PVP นะครับแล้วก็การตีบอสสโมกี้จัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ยกให้อันดับหนึ่งในช่วงของการเริ่มต้นนะครับผมตัวต่อมาครับตัวละครประเภท support นะครับก็มีหลากหลายตัวละครแล้วก็มีตัวละครที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครมิโคล่านะครับมิโคล่านะครับก็มีความสามารถในการ support เช่นเดียวกับสโมกี้แต่ความสามารถของน้องเนี่ยมันจะ OP มากกว่าแต่เงื่อนไขสำคัญครับคือคุณจะต้องปลดน้องในระดับการปลดอาวุธก่อนนะครับ เมื่อทำการปลดอาวุธครับ เปอร์เซ็นต์การ heal ของน้องเนี่ยจะสูงกว่าสโมกี้ประมาณ 10%นะผมจำไม่ผิดนะสโมกี้จะ heal ได้อยู่ประมาณ 120%อันนี้น้องก็จะเป็นอยู่ที่ 130%และน้องนะครับสามารถสร้างสนามบนพื้นที่รบนะครับสำหรับการสร้าง stage หรือว่าเวทีเนี่ยคือถ้าฝั่งเราได้เปรียบครับฝั่งเราจะได้รับในส่วนของ buff พลังโจมตีตีไวอะไรประมาณนี้ ซึ่งเงื่อนไขของน้องอ่ะค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งนั่นก็คือเราต้องปลดในระดับที่สูง ใครที่เป็นแบบสายเติมหนักหรือว่าสุลต่านนะครับบอกเลยว่าตัวน้องค่อนข้างคุ้มมากในการแบบปลดนะ แต่กรณีที่เราเอาน้องมาเล่นในกรณีเป็นแบบดาวต้นๆนะครับหรือว่าตัวแรกอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆในการนำไปใช้งาน ต่อให้บทบาทน้องจะสามารถไปเล่นใน PVP ได้ก็จริงแต่มันค่อนข้างยากในกรณีที่ยังไม่ได้ปลดอาวุธนะเท่าที่ผมมองนะครับผมว่าสายฟรีเนี่ยเอาน้องอ่ะพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอวันที่เราได้ปั้นน้องที่มันสูงขึ้นหรือว่าใครมีเพชรดองพอนะครับก็สามารถจัดน้องให้ปลดอาวุธได้นะครับก็จะมีทีมที่รอรับน้องอยู่แล้วนะตัวน้องก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ support ได้ดีมากๆนะและนอกจากนี้ครับตัวละคร sup หลายๆตัวในเกมนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจครับที่เป็นระดับ rank S นะครับผมนั่นคือในส่วนของเฮวินนะครับตัวน้องก็จะเป็นตัวที่มีความสามารถในการ heal นะครับบางด่านนะการไต่ stage น้องได้ใช้นะครับ PVP ก็ได้ใช้บางด่านเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทีมในการตัดสินใจเนาะสำหรับการ heal ก็จะมีลำดับประมาณนี้นะครับผมและอีกหนึ่งตัวละครครับผมนั่นคือในส่วนของโรแวนนะครับโรแวนก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราได้ใช้เหมือนกันนะครับในการเป็นตัว sup เนาะไม่ว่าจะเป็น sup ความสามารถต่างๆของน้องหลักๆแล้วโรแวนครับเขาจะมีการโยนหลดขวดเลือดนะครับไปแนวหน้าเนาะ2ขวดในช่วงของการเริ่มต้น แต่ถ้าเราปลดระดับที่สูงขึ้นครับขึ้นมาในส่วนของระดับเทพนิยายเนี่ยเขาจะโยนเป็น3ขวดนะก็จะช่วยฟื้นฟูในการฮิวได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้ตีใกล้จนเกินไปครับก็สามารถยืนคู่กับแนวหลังเราได้นะครับอยู่ใกล้ตัว buff หรือว่าโจมตีระยะไกลของทีม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้ใช้งานจริงๆนะครับผมอย่างต่อมาครับเรามาพูดถึงประเภทของตัวแท้งหน่อยละกันครับสำหรับตัวแท้งที่ใช้ในการผ่านด่านนะครับมันอาจจะเป็นแท้งจ๋าก็มีบางตัวก็อาจจะเป็นแค่แท้งที่ไม่ใช่แท้งนะครับ ก็จะมีตัวอะไรบ้างตัวแรกที่ผมยกให้เลยครับช่วงแรกๆที่น่าสนใจครับก็คือทอรานนะครับคือหลักๆแล้วเขามีความสามารถในการฟื้นคืนชีพไว้ทุกคน คือถ้าเราปลดระดับเขาได้ระดับที่สูงขึ้นนะครับเขาจะฟื้นคืนชีพมาก็สามารถยืนได้นานขึ้นอยู่ในสนามได้นานขึ้น แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าระดับเขาเนี่ยถ้าปลดอาวุธได้จะโกงนะ แต่ในช่วงเริ่มต้นถามว่าใช้งานในการไต่ stage จนถึง 500 บวกๆได้ไหมได้นะครับคือสามารถใช้งานได้ คนมีกับคนไม่มีจะเข้าใจความรู้สึกว่าการมีทอรานในทีมมันเป็นยังไงนะอันนี้คือตัวนี้ผมแนะนำเลย และอีกหนึ่งตัวละครครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จำเป็นจะต้องมีก็คือในส่วนของบรูทัสนะครับบรูทัสเราสามารถเลือกได้จากกล่องเลือก 7 วัน หรือจะแลกในร้านค้าในหน้าได้เหมือนกันนะฮะแต่เท่าที่แนะนำคือถ้าคุณมีกล่องเลือกนะครับก็เลือกบรูทัสไปถ้าสุ่มแล้วไม่ออกสักที ตัวเขาครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเป็นอมตะ 5 วิในกรณีที่เลือดน้อยหรือว่าจะตายแล้วนะครับจะอมตะ ซึ่งในกรณีที่อมตะครับเขาจะดึงจังหวะได้นานพอสมควรที่จะมีตัวฮิวให้ หรือจะยื้อในระดับหนึ่งได้ก่อนที่ตัว damage แนวหลังเราจะทำการ ultimate นะครับส่วนใหญ่แล้วผมใช้บลูทัสในการไต่ด่านตั้งแต่ 400 จนถึง 600 ต้นๆเลยนะ เพราะว่าตัวเขานะครับมีความสามารถในการอมตะอยู่แล้วใช่ไหมเพราะผมต้องการให้ตัวแท้งตัวถึกของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยืนในสนามได้นานเพียงพอที่เซเซียของผมเนี่ยจะทำการ ultimate หลังจากเซเซีย ultimate ครับที่เหลือคือจะจบได้เลยแบบการันตีเลยนะฮะว่าเราจะชนะแน่นอน อันนี้คือผมคาดหวังในตัว damage ผมสูงสุดอยู่แล้วนะครับก็ขอแค่แบบมีตัวที่สามารถยืนรับตรงนี้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เราสามารถยืนในสนามได้ นานเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับระดับ S จบไปแล้วนะครับระดับ A ก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอนทนานะครับที่มีความสามารถในการยั่วยุศัตรูนะครับคนที่สุ่มระดับ S ไม่ออกครับสามารถใช้ระดับ A ได้นะเพราะว่าระดับ A แบบเก่งเยอะมากๆหลายๆตัวนะเว้ยไม่ต้องโฟกัสระดับ S เสมอไปนะระดับ A ปั้นง่ายหาได้ง่ายเศษเยอะนะครับแอนทนาครับตัวเนี้ยแทงได้ดีมากๆและนอกจากแทงแล้วนะครับก็จะมีตัว support ที่เป็นระดับ A นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องโคโค่นะฮะน้องโคโค่มีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับนะครับทำให้เราสามารถยืนในสนามได้นานขึ้นตัวละครน้องจะเป็นตัวละครที่ผมได้ใช้บ่อยมากๆเลยนะครับในการไต่ stage หรือว่าเจอด่านที่ monster เนี่ยโจมตีเราแรงนะครับเราอยากยืนในสนามได้นานขึ้นตัวน้องก็เป็นหนึ่งตัวละครครับที่เราจะหยิบเอามาวางในทีมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย โดน damage ได้เบานะครับยืนในสนามได้นานแล้วก็สามารถเคลียร์บอสได้ไวนั่นเองก็สามารถใช้ได้หลายตัวนะครับบางตัวก็เก่งในด้านตีบอสเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับว่า tier ที่ผมวางไว้เนี่ยผมจะแบ่งตาม tier ที่ผมพูดไว้เลยแล้วก็มีการแบ่งเป็นแบบ PVP PVE ตีบอสอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแบ่งตาม tier นั้นให้เพื่อนๆแบบประกอบการตัดสินใจนะครับว่าผมไม่สามารถพูดทุกตัวภายในคลิปได้นะมันจะยาวจนเกินไปเนาะและในส่วนของตัวละครประเภทแสงมืดกันหน่อยละกันครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยกำลังลังเลว่าเอ้พี่ผมจะแลกแสงมืดตัวไหนดีนะครับตัวไหนเก่งนะฮะสำหรับตัวละครแสงมืดนะครับก็แล้วแต่บทบาทการนำไปใช้ละกันครับสำหรับใครที่อยากได้ในช่วงเริ่มต้นที่จะทำให้แทงเรายืนนานผมก็จะแนะนำในส่วนของตัวละครสกาลิต้านะครับตัวน้องเนี่ยคือมีความสามารถในการแบ่งเลือดตัวเองนะครับไปเป็นเกราะให้กับตัวแนวหน้าหรือว่าตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับก็จะทำให้สามารถยืนในสนามได้นานขึ้นเมื่อยืนได้นานขึ้นครับแทนที่เราจะเอาแทงไป2ตัวนะครับหรือว่าเอา heal ไป2เนี่ยเราก็เอาแทงไป1นะครับ heal ไป1อันเนี้ยเราก็จะเหลือตำแหน่งว่างในการวางตัวละคร damage อันนี้คือสำหรับใครที่จะโฟกัสในการไต่ stage เลยนะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าแสงมืดแต่ละตัวครับเก่งทุกตัวขึ้นอยู่กับบทบาทที่คุณจะเอาไปใช้นะมันเก่งทุกตัวแน่นอนอยู่ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงแต่ในช่วงเริ่มต้นก็จะมีในส่วนของสกาลิต้าที่ผมแนะนำเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไรเนียที่ผมใช้ครับก็คือเป็นตัวที่มีความสามารถในการสลับตำแหน่งของศัตรูถ้าไม่สลับนะครับก็จะมีการ buff ให้หรือแม้กระทั่งการใบ้ศัตรูนะครับอันนี้คือความสามารถแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ายืนไม่ไหวก็โดนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราสามารถปลดในส่วนของอาวุธได้ครับเขาจะทำ damage กับบอสได้แรงขึ้นแต่ในกรณีสายฟรีครับหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ผมควรแลกตัวซ้ำมาอัพหรือผมควรหาตัวใหม่ๆถ้าที่ผมมองนะครับควรหาตัวละครใหม่ๆดีกว่านะครับอย่างน้อยก็เอามาสัก 2-3 ตัวเอามาใช้หลายบทบาทนะครับว่าจะเป็นพวกสกาลิต้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครทารีนอันนี้ก็คือหามาก่อนเนาะส่วนการปั้นให้แบบปลดอาวุธเนี่ยถ้าสายฟรีมันใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเลยนะเว้ยกว่าเราจะแลกได้กว่าเราจะสุ่มออกนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็ทราบกันดีว่าเกมนี้การันตีเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของผมนะครับหลักๆแล้วก็เอามาหลายๆตัวไว้ก่อนละกันก็เดี๋ยวในอนาคตมันมีแจกมีอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีในการปั้นดาวนะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครที่ผมใช้ในการไต่ stage ภายในเกม AFK Journey นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะส่วนใครที่เป็นสายเติมหรือว่าสายดวงดีนะครับในตัวละครซ้ำๆบ่อยๆไม่โดนการันตีอะไรเงี้ยการไต่ด่านคุณเนี่ยก็จะไปได้ไกลหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมจะคงคอนเซปต์เป็นสายฟรี ในเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงจุดๆหนึ่งนะครับถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเริ่มเติมจริงๆจังๆแล้วแหละนะครับส่วนแพ็คเด้งต่างๆในเกมผมก็แทบไม่ได้แตะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ